สวัสดีครับคุณผู้ชม review ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น BT8 clan สุดท้ายแล้วก็จะเป็น clan kagero นะครับเก็บไว้ท้ายสุดเพราะว่าเท่าที่ผมลองเนี่ย kagero เป็น kagero ในชุดนี้ค่อนข้างไม่ประทับใจเท่าไหร่เพราะว่า มัน ถึงแม้ว่ามันจะจัดเป็น deck ได้ด้วยการซื้อ BT8 มาแค่มา4กล่องก็จริงแต่ว่า ถ้าจะเล่นให้เป็นเรื่องเป็นราว มันจะต้องไปซื้อ EB7 มานะครับก็คือไอชุดที่มันมี Overlord DN นี่แหละนะ ใช่ EB7 EB7 เมื่อกี้ผมพูดผิดนะพูดเป็น BT จริงๆก็เป็น EB นะครับต้องไปซื้อ EB7 มาอันนั้นแหละที่จะลำบากหน่อยเพราะว่าทั้งตัว blademaster หรือว่าตัว Overlord The Cross เนี่ยจำเป็นต้องใช้ของจากชุด EB7 นะครับถึงจะเล่นเทคมันได้ทุกเทค เพราะงั้นก็เลยลำบากหน่อย นะครับในชุดนี้จะให้ token Vision Token มานะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เล่นใน deck ของblademaster แล้วก็จะให้ trigger มาครบนะครับ ก็จะมีคริ Sentinel heal ที่ reprint นะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะออกมาแล้วทีหนึ่ง ใบนี้ นะครับแล้วก็คริ reprint เช่นกัน draw trigger อันนี้เป็น draw trigger หน้าใหม่นะครับแล้วก็จะมี มันจะมีคริ reprint อีกใบหนึ่งนี่ reprint อีกเช่นกันนะครับของ ก็ประมาณนี้แต่ว่าก็เท่ากับว่าคุณจะได้ของครบนั่นแหละแล้วก็จะมี Vision Token ให้เอาไว้เล่นกับ blademaster แล้วก็จะมีตัวเริ่มนะครับเป็น Lizard Soldier Conlo กลับมาแล้วแต่เทคไลทับจั่ว <laughs> นะครับประมาณนี้สำหรับของสามัญก็คือคุณสามารถจัดเล่นได้แหละแต่ว่า ผมลองดูแล้วมันค่อนข้างเป็น deck vanilla มากกว่า <laughs> คือไม่ค่อยมีเทคเฮียอะไรเท่าไหร่เลยเล่นอะไรลำบากลำบนไปหมดนะครับใช้เทคได้ไม่ครบ เพราะว่า อย่าง ตัว VR deck ในชุดนี้มันจะมีของ kagero 2ใบคือตัว blademaster กับ Overlord the Cross นะครับซึ่งต้องใช้ของเก่าทั้งคู่ blademaster บอกว่าใน turn คุณถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้และ Vision Token ของคุณจะพลังบวกตัวละหมื่น อีเทคบอกว่าทิ้งมือ2ใบ เสก Vision Token 1ใบลง rear guard retire token ใบนั้นเมื่อจบ turn ถ้าบน rear guard ของคุณมีไวโบสไตโดฮาและไวโบสไตเกียรันอยู่ retire rear guard ทั้งหมดคู่แข่งด้วย ซึ่งไอ โดฮากับเกียรันอะอยู่ชุด EB7 ฉะนั้นมันจะใช้เทคนี้ไม่ได้มันจะใช้เทคนี้ได้แค่ทิ้งมือ2ใบแล้วเสก Vision Token แต่ว่าจะไม่ได้ระเบิดบอร์ดถ้าจะระเบิดบอร์ดมันต้องมีโดฮากับเกียรันอยู่ในสนามด้วย นะครับมันจะลำบากตรงนั้นซึ่ง ในชุดนี้มันจะมีตัวช่วยในการหาเกียรันกับโดฮาด้วยนะครับก็คือ ดากอนเดเซอร์ฟาจะ เทคบอกว่าเมื่อลงสนามเปิด top กอง 5 ใบ หาโดฮาหรือเกียร์รัน1ใบจากนั้นนำขึ้นมือสับกอง นะครับใบนี้อีกเทคนึงบอกว่าถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard จะพลังบวก 5,000 แล้วก็จะมีตัว sup อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นใบนี้โซจะนี่น่ารักมาก เทคบอกว่าเมื่อลง rear guard ถอด soul หนึ่งนำโดฮาและเกียร์รันกี่ใบก็ได้จาก drop กลับเข้ากองแล้วสับกอง unit นี้จะพลังบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่นำกลับเข้ากองด้วยเทคนี้จนจบ turn ก็คือเอาไว้เก็บเกียร์รันกับโดฮา กลับมานั่นแหละ เพราะงั้นอันนี้ก็คือจะเป็นของที่เสริมกับ deck blademaster โดยตรงนะครับ ส่วนใบนี้ Dragon Knight Is Hard ก็ text ค่อนข้าง text มันเล่นกับ deck อื่นก็ได้ แต่ว่ามันจะเล่นกับ deck blademaster ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ text แรก continue ใน turn คุณถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้พลังบวก10,000นี่ก็จะเหมือนกัน2ตัวนี้บวกตัวนี้บวกพลังตามของที่เก็บเข้าตัวนี้บวกพลังถ้าไม่มี rear guard ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี rear guard อีก text หนึ่งบอกว่า counter blast หนึ่ง retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าคุณมี rear guard เกรด3ใบอื่น retire rear guard คู่แข่ง2ใบแทน นะครับเป็น text ใช้งานตอน main phase ด้วย counter blast เดียวนะครับเจ๋งก็คือคุณสามารถใช้ text ของ blademaster เสก vision token ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยใช้ text ของตัว Is Hard ระเบิดบอร์ดเขาเพิ่มก็ได้ ถ้าเกิดแบบคุณ ไม่มีเกียร์รันกับโดฮาอย่างเงี้ย แต่คุณอยากจะเผาบอร์ดเขา ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย นะครับ โอเคมีอะไรอีก ไม่มีแล้ว นะครับ ไม่มีละ เพราะว่าตัวที่ sup กับสายของ blademaster จริงๆจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนลาวาโฟตัวนี้เป็นตัวหาเกรด3นะครับ ลง van ลง rear เปิด top กอง โชว์เกรด3 1ใบนำขึ้นมือแล้วสับกอง ถ้านำขึ้นมือให้ทิ้งมือ1ใบ อีกเทคบอกว่าใน turn คุณ ถ้า rear guard คู่ของคุณมีมากกว่าคู่แข่งกับพลังบวก 5,000 นะครับ แค่นี้ไว้เป็นตัวหาของ ส่วน Overlord the Cross นะครับที่ทุกคนจับตามองกัน text Main Phase ถอด soul 1ใช้งานใน turn ละครั้ง search หา Overlord ในชื่อการ์ดจากกอง1ใบที่ไม่ใช่ตัว Overlord the Cross นำการ์ดใบนั้นยัด soul สับกอง unit นี้จะได้ทั้งชื่อการ์ดและเทคการ์ดทั้งหมดของการ์ดใบนั้นจนจบ turn อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อคุณจะนับจำนวนมือคุณด้วยเทคของการ์ดคุณจะนับว่ามือคุณเป็นศูนย์เสมอ แล้วก็เทคสุดท้ายบอกว่าถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้จะไม่มีทางเป็น drive ศูนย์ ชัดเจนว่าออกแบบมาเพื่อเล่นคู่กับ Overlord The End นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าจุดออกของ Overlord The End คือลงทุนเยอะ แต่ผลตอบแทนไม่คุ้มตีเขาไม่ตายแล้วก็ช้า นะครับ แต่ด้วยการที่มีตัว Overlord the Cross ใบนี้ Ride ลง van ปุ๊บ เสกเอา Overlord DN ไว้ใน soul อย่างนี้ Overlord The Cross จะได้ทั้งเทคและชื่อของ Overlord DN มา ซึ่ง text ของ Overlord DN บอกว่ามันจะไป turn ที่ตี ถ้าใช้เทคข้างล่างหนึ่งอย่าง ในแต่ละ turn จะใช้เทคซ้ำกันไม่ได้ เทคแรก ถ้าคุณมีมือ 4 หรือน้อยกว่า counter blast 1 soul 1 stand unit นี้แล้ว drive -1อีก text บอกถ้าใน soul มี Overlord ในชื่อ ทิ้งมือ 3 ใบ stand unit นี้แล้ว power +10,000 drive -1จนจบ turn ด้วยความที่ text ของ The Cross บอกว่า เมื่อคุณ จะนับจำนวนการ์ดบนมือด้วยเทคของการ์ดให้นับว่ามีศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ text บน text ล่างได้ ทันทีนะครับ เพราะไอ้ text ล่างบอกใน soul คุณมี Overlord ก็นี่ไง มี Overlord ใน soul แล้ว เพราะงั้นก็ตีทิ้งมือ3ใบ stand +10,000ลบ drive ไอแล้วก็ นับว่ามีมือสูง เพราะฉะนั้นมือจะต่ำกว่า4 blast 1 soul 1 stand แล้ว drive ลบอีก1แต่ว่า drive มันจะไม่มีทางลบต่ำลบเป็น0เพราะฉะนั้น drive แรกก็ตี2 stand drive ตีที่อีกทีหนึ่งเหลือ1 drive stand ตีอีกทีหนึ่งเหลือ1 drive ถ้า van ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3นะครับ เพราะงั้นชัดเจนว่าออกแบบมาเพื่อเล่นด้วยกัน นั่นเอง แต่ว่าคุณจะใส่ Overlord ร่างแรก หรือว่า Overlord The Great ก็ได้ แต่ว่ามันจะเล่นยากไปหน่อย เพราะว่ามันตั้งใจทำมาเพื่อเล่นกับ DN นั่นแหละ แค่ว่าไม่ได้ บอกว่า ต้องใช้กับ DN เท่านั้นเผื่อใครจะไปเล่นท่าตลกอะไรก็ว่าไป นะครับ แต่ DN ไม่ได้มีในชุดนี้ DN อยู่อีกชุดหนึ่งว่าไงคุณเลยต้องไปหาชุด EB7 มาไงเพราะ BT8 มันมีแค่ The Cross นั่นแหละ โอเค มีอะไรอย่างอื่นมาซับได้อีก จริงๆก็ไม่ค่อย นะครับ แต่ว่าพวกเทคประเภท มือต่ำกว่า 4 ใช่ จะได้ผลจากเทคของตัว Overlord ด้วย อ่ะ ก็ดูพวกมือต่ำกว่า 4 แล้วกัน Trick Cannon Dragon counter blast 1เก็บ normal จาก drop 1ใบไว้ใต้กอง เลือก rear เกรด2หรือต่ำกว่าคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น ถ้ามือคุณ 4 ใบหรือน้อยกว่าได้จั่วหนึ่งก็ถ้าเกิด van ยืนเป็น The Cross ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะได้จั่วเลย แม้ว่ามือคุณจะเยอะกว่า 4 ก็ตาม แต่ว่าเวลานับจำนวนมือจาก text การ์ดมันจะนับเป็น0เสมอ ก็เลยน่าจะใช้เทคนี้ได้นะครับ แล้วก็กีบิลใบนี้มันจะเป็น turn ที่ boost ถ้ามือ 4 หรือน้อยกว่าวิ่งเข้า soul ชี้ van พลังบวก 5,000 นะครับ ก็ประมาณนี้น่าจะมีอีกเดี๋ยวผมค้นก่อน review ก็จะตะกุกตะกักอย่างนี้นะฮะโทษที เออ นี่ไงตัวที่ support The Cross นะครับ อีกนี้ Lord Dragon เมื่อลง van และลง rear ดู top 7 โชว์ Overlord The Cross จากนั้น1ใบนำขึ้นมือสับกอง อีกเทคบอกเมื่อ van ตี ถ้ามือ 4 หรือน้อยกว่าพลังบวก 5,000 นะครับ ก็จะได้ผลจาก text นับมือเป็นศูนย์ของ The Cross ด้วย ส่วนใบนี้ Hit Shot Dragon เมื่อลง van ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบอีเทคเมื่อจบ battle ที่อีเทคใช้งานบนช่อง rear เมื่อจบ battle ที่ boost ให้เกรด3ถ้า unit ที่ถูก boost stand อยู่ไอ้นี่จะ stand ด้วย น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ boost ให้ตัว Overlord The Cross นั่นแหละ เพราะตี text stand แล้วไอ้นี่ stand ตามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเรื่องทับนี่เนี่ย ไม่ชัวร์เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ Purple Gem Carbuncle text หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เมื่อ van คุณ stand พลังบวก15,000เนี่ยชัดเจนว่าเอาไว้เล่นกับ The Cross The End ได้ เพราะว่าเดี๋ยว van จะลุกขึ้นมาอยู่ละ นะครับ ใบนี้ Dragon Knight นิชา Dragon Knight นิซาวนะครับ ถอด soul เกรด3 3ใบ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือและช่อง rear guard ตัวเองรวมกัน 6 ใบนำลง drop zone แล้ว unit นี้จะพลังบวกหมื่น ใช้ยากไปนะครับ เลยเป็นแค่หัว common นี่แหละ <laughs> Honest Other Dragon เมื่อตีถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard จนจบ battle unit นี้พลังบวก5,000 และถ้าคู่แข่งจะการ์ดต้องการ์ดทีละ2ใบ แล้วก็จะมีตัววานิลาให้ใบหนึ่งนะครับ พลัง12,000พวกนี้ดูเป็นใบที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเกรด2อีกนิดนึงก็คือตัวนี้ สักการะ เมื่อตี van retire rear guard คู่แข่งที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้1ใบ ส่วนใบนี้Intense Aim Dragon เมื่อ boost ให้เกรด3ถอด soul 1 retire rear guard แถวหลังของคู่แข่ง1ใบนะครับ ตัวนี้ก็ดี นะฮะประมาณนี้เนื่องจากว่า deck Overlord มันเล่นไม่ได้เลย เพราะว่าเทคมันจะต้องไปเอาการ์ดจากชุดเก่ามา ฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อมา 4 กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะจัดผมแนะนำว่าเอา blademaster มาจัดไปก่อนดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะใช้เทคได้ไม่ครบก็จริงแต่อย่างน้อยคือมันยังเล่นแบบเสกโทเค็นมาตีเสกโทเค็นมาตีเสกโทเค็นมาตีอย่างเงี้ยมัน turn นั้นคุณก็จะมี4 drive เพราะว่าโทเค็นมันจะตีแล้วมี drive แค่นั้นเองคือ status มันจะเท่ากับตัว blademaster เลยก็คือพลัง13,000 1 cri เป็นเกรด3ตีมี drive แต่ว่าเวลายืน rear แล้วตีมันจะมี2 drive เหมือนกัน นั่นเองเพราะงั้นคุณก็จะตี van ตี2 drive ไอ้นี่ตี อีก2 drive ก็เป็นตี turn ละ4 drive ไปนะครับแล้วที่เหลือคุณก็ หาทาง ใส่ตัวเผาอะไรของฝ่ายตรงข้ามเขามาแทนละกันนะครับมันก็เลยจะดูเป็น deck ที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันเทคมันเล่นได้ไม่สุดนั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงนั้น นะครับ ผมเลยค่อนข้างผิดหวัง และไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณจะเล่นคาเงโร่โดยที่ใช้แค่ชุด BT8 นะครับแนะนำว่าไปหาของเก่ามาเพิ่ม แนะนำว่าให้ซื้อ EB7 เพิ่ม ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าแม่งไม่ไหวจริงๆนะครับอันนี้ก็จะให้ดูหน้าตาของแต่ละใบละกันก็จะสำคัญก็จะเป็นลาวาโฟใบนี้ Is Hard แล้วก็ Intent Aim ใบนี้สักการะ แล้วก็ blademaster ไอตัวนี้ก็ดีนะไอทิทแคนนอนเนี่ย เก็บเข้ากองแล้วยิงถ้าเกิดมือน้อยได้จั่วใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีฟันหลออยู่ประมาณนี้กี่ใบวะ เกรด1 6ใบเกรด2 4ใบจริงๆ3ถ้าเกิดคุณใส่ทิทแคนนอนนะ แต่ว่า น้องคนนี้ก็น้องฟาจะนี่ยังพอได้เล่นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มี rear guard อย่างเงี้ยไอ้นี้ก็จะบวกพลังก็พอหาทางใช้ได้อยู่แต่ว่า นั่นแหละลำบากอยู่นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อชุดเดียว ถ้าจะเล่นคาเงโร่ BT8 กับ EB7 อย่างละ4กล่องนะครับถึงจะเล่นได้เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง deck ที่พอจะเล่นได้ถ้าเกิดคุณขี้เกียจหาของเก่า แต่ไม่แนะนำนะจริงๆไม่เหมือนกับ deck อื่นในชุดนี้ที่แบบโอ้โหคุณสามารถซื้อมาแล้วเล่นได้เลยแล้วก็เก่งพอประมาณในไอ้นี่แบบไม่ไหวจริงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ review อาจจะสั้นไปหน่อยเพราะของคาเงโร่นี้ไม่ค่อยมี combo อะไรให้พูดเยอะจริงๆนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับเมื่อของใหม่ออกมาให้ review เดี๋ยวผมจะเอาเวลาไปจัด deck แบบจริงจังละนะฮะ เพราะว่า review ครบทุก clan แล้วนั่นเอง โอเคพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ